สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
สำนักงานราชบัณฑิตยสภา ชวนฟัง คนไทยคำไทยภาษาไทยถิ่น เหนือ ใต้ อีสาน รู้ความหมาย เข้าใจภาษาถิ่น กับ อุทุมพร ทีลาด และ สุรินทร์ แปลงประสบโชค
คนไทยคำไทย ภาษาไทยถิ่นอีสาน วันนี้เสนอคำว่า
ตีน ตีน ตีน
ท่านผู้ฟังครับ ศัพท์คำนี้คำว่า
ตีน
ที่หยิบยกมาชวนท่านผู้ฟังคุยถึงในรายการวันนี้นะครับ เป็นคำศัพท์ที่เป็นภาษาไทยถิ่น ถิ่นอีสานนั่นเอง แต่เราคุ้นหูกันมากนะครับเพราะว่าภาษาไทยกรุงเทพก็ใช้ศัพท์คำนี้เช่นกัน เรามาฟังกันนะครับว่า ตีนและ
ตีน
จะมีความหมายเหมือนหรือต่างกัน คำตอบรออยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ฟังครับ พี่น้องถิ่นอีสานใช้คำว่า
ตีน
เป็นคำนามนะครับ แล้วก็ใช้ในความหมายว่า
ตีน
หมายถึง อวัยวะส่วนล่างสุดของคนหรือสัตว์นับตั้งแต่ใต้ข้อเท้าลงไป สำหรับยืนหรือเดินเป็นต้น นอกจากนั้นคำว่า
ตีน
ยังใช้ในความหมายว่า
ตีน
หมายถึงส่วนล่างของบางสิ่ง เช่น ตีนม่าน ตีนซิ่น และใช้คำว่า
ตีน
ในความหมายว่าชาย เชิง อีกด้วยนะครับ อย่างเช่น ตีนผา ตีนฝั่ง ถ้าฟังได้ทราบความหมายของศัพท์คำนี้แล้วนะครับ
ตีน
ซึ่งความหมายไม่ต่างจากภาษาไทยกรุงเทพนะครับ คราวนี้มาฟังตัวอย่างกันสักประโยคนะครับ ที่ใช้ศัพท์คำนี้ อย่างเช่น
อ้ายข้อยไปหางมหอยอยู่ตีนฝั่ง อ้ายข้อยไปหางมหอยอยู่ตีนฝั่ง
ประโยคตัวอย่างที่ได้ฟังไปนั้นท่านผู้ฟังครับ
อ้าย
คำนี้เป็นสรรพนามคือพี่ชาย
อ้ายข้อย
พี่ชายฉัน
ไปหางมหอย
ไปหาเก็บหอย
อยู่ตีนฝั่ง
ที่ชายฝั่ง
อ้ายข้อยไปหางมหอยอยู่ตีนฝั่ง
พี่ชายฉันไปหาเก็บหอยที่ชายฝั่ง นั่นเองครับท่านผู้ฟัง คำว่า
ตีน
ซึ่งมีหลายความหมาย ได้แก่ อวัยวะส่วนล่างสุดของคนหรือสัตว์ นับตั้งแต่ใต้ข้อเท้าลงไป สำหรับยืนหรือเดินเป็นต้น หรือ
ตีน
ในความหมายหมายถึงส่วนล่างของบางสิ่ง และ
ตีน
ในความหมายว่าชาย เชิง ครับท่านผู้ฟัง
ตีน ตีน ตีน
เราคนไทยใส่ใจภาษาไทยถิ่น แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
รายการคนไทย คำไทย ภาษาไทยถิ่น ศัพท์ สำนวน ภาษาไทยถิ่น เหนือ ใต้ อีสาน ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสืบสานภาษาไทยถิ่น จากรุ่นสู่รุ่น โดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภา โทร 02 356 0466-70 www.royin.go.th 60 ปี